ซ่อง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซีทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะ
กินยาเป็นซ่องนั่งเว้าผู้เดียวก็มีอย่างเดียว
มื้อนี้ครับจะมาตามเลขปู่สี่ห้าให้
อ่า
เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผม
อ่า
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เอามาติดตาม อ่าโชคลาภคือเก่า
ครับผมปู
เพราะว่าหลังจากเลขประมูลเนาะ
ค่ะ
ที่ทุกคนรอคอยกันทั่วไทยทั่วโลกว้า เห็นว่าหกศูนย์สามเนี่ยเห็นว่า
ครับ
ขาดศูนย์เม็ดเดียว
เว้ย
ใช้ปูใส่
เนี่ยหกกับ
นั่นเด้
ให้
สามเนี่ย
หกกับสามอ๋อ
มา เนี่ยหกกับสามประมูลบนน่ะเนี่ยเนี่ย
หลักฐานหลักฐาน
หลักฐานของเก่า
ออก ออกหกคูณสาม
อาจารย์อาจารย์เอาไว้แล้วอาจารย์มันยังกินกาแฟสบายเลย
ครับ
จำ งวดนี้แห้งสิจำก็เก่า
แมนบอ
ติวมาเรียบร้อย อ่าเดี๋ยวจอให้บ่
เจาะให้ปูจะคู่เนี่ย
จอตัวเฮงดีปูให้
จออยู่บ่
เอฟซีมันมันนำ
แมนแมน
แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
วาย
แต่ว่าจะบวกเลขผิดเด้อ
เออ นี่เอากระดาษเปล่ามาเดี๋ยวสิบวกใส่จอให้เดี๋ยวสิบวกใส่สูตรบนเด่นดีเจาะให้
ค่ะ
เจาะให้เม็ดเดียวแกนแคนรวด
ค่ะ
อ่า งวดนั้นโอ้ยมันบ่มีไอ
เอาอยู่บ่เรียกเบอร์
เอามาเอามาเอามาเดี๋ยวมันสิผิดพลาดอีก เอาเลี้ยงเบอร์มาเดี๋ยว พี่น้องมันสิว่าเรียนบ่จบหลักสูตรก็พากันเฮ็ด เออ เออของของอาตมาล่ะนะ เออมันต้องมีเลี้ยงเบอร์มันจังแม่น
ไปบวกพิษมา
เออ
อันไม่อยากเราคอมเมนต์ไลน์มาบอกอาจารย์เนี่ยบวกพิษมาสั่ง
เออ สิบหกมีนาคมเนาะงวดนี้เออพี่น้องก็ขออภัยหลายๆเนาะบ่มีเลี้ยงเบอร์บ่มีมันบ่มีอันเก่ามันก็ประมูลบ่ได้เนาะแม่นบ่
เอา
แมนบอเอาไปใส่ปูปูมันปู
เออ เลขประมูลผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีสามปีแล้วยังไม่มีหลุด
บาสามปีแล้ว
เอ้าประหัดบ่ได้มาลงจักเที่ยเนาะ
แมนบอ
อาจารย์ธุดงค์ไปก็สองปีแล้วกลับมานี่ก็ แม่ครัวเพิ่นลงไปบ่ทันบ่ทันผ่านจักคลิปเด้ล่ะ
ไม่หลุดจริงๆนะอยู่กัน
แมนบอโอ
เออ
มาเป็นปี
้คักแท้นอ
ค่ะ
อยู่เข้ามาเป็นปีเนี่ย
บ่ทันผ่านจัก
แม่น
เลขมาไม่หลุดจริง
เที่ยเด้
ค่ะแม่นแม่นอยู่ได้ได้ลงน้ำเพิ่นหลายงวดแล้ว
บ่หลุดบ่หลุดจักเที่ยเด้ เอาเห็นบ่ สองหกหกเจ็ดบาทนี่มึงคักบ่บาทนี่พ่อสอ นั่นน่ะคันบ่ผิดบ่แม่นต้นเศรษฐีเออ
เอากะแก้ได้ไหม
เออ บ่แก่มันสิเปื้อน โอ้ย
อันว่าเป็นหนังดอกแม่ขั้วข้านตอบตอบคอมเมนต์
บ่แก่บ่แก่ บ่เห็นบ่เห็นติเมื่อวานข่อยขอสอบข่อยจังซี่แล้วข่อยก็ข้ามไปเลยข่อยบ่แก่ได้คันแก่มันสิเปลี่ยน ข่อยสอบผ่านมาแล้ว
อืม
เออผู้ก็เจ้าตัวเขาเจ้าก็บ่เบิ่งหลายดอก
โอ้ดีแล้วพหัสเจ้าบ่ได้เอาให้เพิ่นเทียนกันว่าจัง
อ่า
บ่เป็นหยัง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 คิดรถปู
โอ้จังซี่ละโอ้ย เอ เอฟ ซี เพิ่นพ่อแม่พี่น้องญาติโยมเพิ่นฮู้เบิดนั่นล่ะว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีเปิ้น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  จังซี่ล่ะ เปิ้นเปิ้นเปิ้นจังซี่ล่ะมันปกติ
งวดที่แล้วหกกับสามครับเลขประบุญบน
อ่า
ฟุกมากครับผมเนาะ มันมาปูฟุกปูปูเนี่ย
บ่บ่แม่นฟุกเขาสุงวดเขาสุงวด
มันฟุกบ่
เขาสุงวดอ่ะ
<laughs> นึกว่าฟุกไหม
งวดที่แล้วผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า
ชอบวิ่งชอบ
มาด้วยกันได้
ชอบวิ่งชอบลอยแล้วกระซวกเลย
อืม เออ
แม่นค่ะอาจารย์
สายลูดสายวิ่งเอ้าตั้งแต่มานี่ยายศิลป์กับไทยไปบ่ทันผิดจักเทียเด้บ่ทันนั่นเด้
แม่นบ่ปู
ค่ะ
ตั้งแต่สองปีที่ผ่านมา
โอ้
แม่นพหัสแม่น
ที่อาจารย์ธุดงค์กับบ่ทันผิดเด้เนี่ย
โอ้คือเปลี่ยนแท้
เนี่ยเรียกประมูลบนเนี่ยอ่า
พหัสแม่ครัวเปิดเปิดช่องมานี่อาจารย์เพิ่นการลงให้
นี่ประมุ่นบนครับผมเนาะ
เออแตะก่อนยายศิลป์เพิ่นบ่บ่ได้เปิดช่องเนาะ
ประจำ
อืม
กลับมาปุ๊บยายศิลป์เพิ่นเปลี่ยนแปลงเลย
อืม
นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวก็เป็นลังเทีย <laughs> ข่อยว่ายายศิลป์ไปหนักแล้ว
ไปเว้ากับ เอฟ ซี
ไปหาหมอใส่มาว่าซั่นหมอให้ยาพิษซ่องวะ
ไปเว้ากับ เอฟ ซี กันจังวะ
โอ้ ยเว้ยเอาเลขประมูลเด้อพี่น้องเว้าเว้ากันที่ซื้อนี่ล่ะอาจารย์ก็เป็นคนเปิ้นเปิ้นปกตินั่นล่ะแต่ว่าซื้อเลขบ่เปิ้นนี่เป๊ะ
แม่นบ่ปู
เออซื้อเลขนี่เป๊ะ
คือว่ามันขึ้นเขาเล่ามันขึ้นซีโตมันขึ้นนี่
สี่โตมาขึ้นเหล้าเต็ม
โอ้ย
แม่นบ่
มะยะเลยโอ้เหล้า
ลาว
ให้เบิ่งก็ได้นี่นี่นี่
ลาวสี่
ใส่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 
นี่เนี่ย ให้เบิ่งก็ได้สี่ตัวหลักฐาน
หลักฐานบ่
นี่เนี่ยเอาหลักฐานออก
อ่า
ทีวีเลย
เนี่ย
ออกกล้องเลยออกยูทูบเลย
หลักฐาน แต่ว่าบ่เอาบ่เอาที่ซื้อแล้วเด้เอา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 ที่เขาว่างเอาอันที่เขาว่าง
ค่ะเอาตัวเข้าว่าง
หลักฐานตัวได้แท้ สี่ตัว
ซี
ค่ะ
ไม่โกหกไม่ขี้ตัว
โตแล้วบ่ อ่า
ระดับต้นเศรษฐีปาดทั่ว
ซีโตเลย
มหาต้นเนาะ
ฟุกบ่ปู
บ่แม่นฟุกแล้วสวดสวดสวด
คือว่าฟุกไหม
สิว่าถ้าฟุกหลายต้นเศรษฐีก็เป็นอาจารย์เนาะ เออถึงที่ปั๊มปั๊มเปื่อๆกับฟุกเด้อ
ชอบชอบลอยศูนย์วันจันทร์อัดศูนย์เลย
เนี่ย
ลาวใช่ไหมปู่
ลาว
ลาว
แม่นพหัสมักอยู่แล้ว
อัดศูนย์เลย
ฮะ
เออ
ส่งแค่คิดไว้วน
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใส่ใส่ปูใส่
เนี่ยเบิ้งยายศิลป์เนี่ยลาวพัฒนานี่ไทยเบิ้งเอา
เฮ็ดจังไหนท่ายจังไหนมัน
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ งวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่เห็นบ่
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
ไม่เหลี่ยมตาบ่เห็นปูเปิด
นี่นี่เนี่ย
ขยายอาจารย์ขยาย
เสียงเลยปู
เปิด
ขยายได้ขยาย
เปิดเสียงขึ้นสูงเนี่ยเปิดเสียงขึ้นนี่นั่น
ขยายขยายให้มันเป็นจุยไง
ขยายขยายได้กดขยาย
โอ้ยหนัว
เปิดเสียงขึ้นสูงนี่น่ะ
เป็นตัวใหญ่ๆอย่างใดมันอันนั้นมันต้องแคบมันถึงจะขยายได้เออ
เออ
เดี๋ยวมามันเห็นด้วยล่ะมึงด้วยล่ะ
แคบแคบแคบมา
แคปแล้วขยายแคปแล้วขยายให้เขาดูเออ
เนี่ย แคบแล้วต้องขยาย
แม่นบ่
เออ
พิสูจน์
เนี่ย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 
ของแท้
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 ของแท้ของแท้ของแท้
เมื่อวานเนี่ย
ฮะ คิดเองซื้อเองไม่เกรงใจใครห้าหมื่น
อ่า
โอ้โหหามือเลย
อ่า อันนี้อันนี้ขนาดขนาดปั๊มปั๊มเป๊ะเป๊ะนี่นี่เขียนปกติเขียนตรง บัดนี้บัดตอนซื้อบัดเขียนตด
คิด คิดเองซื้อเองไม่เกรงใจใคร
เนี่ยเม็ดเดียวเจ็ดแปดเห็นบ่
ไม่ง้อเอฟซี
เอาลงมาอีกค่ะอาจารย์
เห็นบ่ เห็นบ่เจ็ดแปดเห็นบ่
เห็นบ่เหลี่ยมตาบ่นั่น
เม็ด
ว่าเห็น
ฟัง
เดียวนี่นี่นี่เห็นบ่นี่เนี่ย
เหลี่ยมเหลี่ยม
เหลี่ยมมันเห็นฟังกัน
เนี่ยเห็นบ่นี่เจ็ดแปดเห็นบ่นี่เนี่ย
เอาเอามาฟังพี่ค่ะอันพัดจับมาฟัง
ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปด
เดี๋ยว
พี่ค่ะ
อ่าเอา
ผมมาคนก่อนนะ
อ่าลองเบิ่งอ่าเห็นบ่
ใส่ตัวนี้คือยัง ฟุกแท้
พกแล้วนะเม็ดเดียวเจ็ดแปดน่ะเห็นบ่
โอ้ เจ็ดแปดเป็ดเดียวครับผมเนาะ
แหม
อืม
นี่ครับ
สี่หนึ่งห้าเก้าเนี่ยเกือบตายนะ
อ๋อนี่ครับผมเนาะมือขึ้นครับผมเรียกเล่าครับสี่เจ็ดแปด
งวด
ตรงๆเลย
ห้าห้าเก้าหนึ่งเก้านะ
ตรงๆครับผมมือขึ้นครับผม
แล้วก็เลขสี่ตัวน่ะเห็นว่า
เขาถูกโต๊ะสี่ตัวเลยนะ
เอามาให้
อืม
ให้ให้ เอฟ ซี แม่พูดค่ะ
เลขสี่ตัววินสี่ตัวปะปูเนี่ย
ว่า
ศูนย์สี่หกแปด
ไอ ไองวดวันจันทร์ห้าเก้าหนึ่งห้าก็ถือตัวสี่ตัว
แม่นบ่
ไว้ซื้อห้าเก้าหนึ่งเก้าซื้อเก้าห้าหนึ่งเก้า
อืม
มันออกห้าเก้าหนึ่งห้า
อ๋อนี่บ่
ว้า
โอ้นี่บ่นี่บ่
ถามเนี่ยถามถาม ถามอาจารย์นี่ก็ได้อยู่ด้วยกัน อ่า
อืม
เรางวดก่อนเนี่ยห้าเก้า
โอ้ คือว่างแม่นค่ะวะ
หนึ่งห้า
งั้นบ่ปู
สี่ตัวเลย
ที่ตัวเลย
แต่เวลาซื้อสี่ตัวดันไปซื้อห้าเก้าหนึ่งเก้า
เปล่า
มือมันกดไปโอ้ย
เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง
เออเนี่ย
อาจารย์ต้นเศรษฐีเอาผู้ใดอยากได้เล่าน้ำอาจารย์ติดต่อมาทางแม่ครัวเลยได้อบัดนี้
เนี่ยงวดเนี่ย <laughs> เออเอาเอา
เอาเอาหันมารัฐบาลไทยเข้าบัดนี้
เอาเลขประมูลบานนี่ เอาเลขประมูลเฮาอันนี้เว้ากันม่วนๆซื่อๆดอกให้พี่น้องสนใจสาวเล่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สาวเล่าใจดีคือหยังไงใส่บาตรเตี้ยเตี้ยนี่เว้ยเจ้าของหวานของอาหารเว้ยสุดยอด
เนี่ยเว้าไปเรียงเลขเนี่ยต่อ
อ่า เอาก็เรื่องเลขนี่ละเนี่ยเลขประมูลบน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะผู้ใหญ่ใจดีดูผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้บอกว่า ไม่ได้บอกนะว่ามาด้วยกันได้แต่งวดที่แล้วผู้ใหญ่ใจดีบอกว่ามาด้วยกันได้เจ้าจำ
แม่นบ่
ค่ะ
ได้ว่า
ค่ะ
อ่าแต่งวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้บอกว่ามาด้วยกันได้เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นให้มาอย่างซีเด้อพี่น้องเด้อเลขประมูลบนเดี๋ยวอจะหาสูตร แม่นๆจับให้สักชุดหนึ่ง
สี่กับแปดอ่าว่าแล้วว่าบ่เสียว่ะต้องสี่กับแปดว่ะ
อ่าสี่กับแปด อ่าเลขประมูลบนนี่คือเลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
จะบ่ลงล่างกับปู
อ่าบนเป็นบน
มันไปบนบ่
บนเป็นบนแต่ก็แล้วแต่ลงล่างมาบานนี่จะคิดสูตรบานนี่พี่น้อง
อืม เอาบัดนี้ครับผม
อ่าคิดสูตรจับใส่บนเม็ดเดียวแคนๆ เอาสูตรบวกสิบสามบานนี่งวดที่แล้ว <laughs> งวดที่แล้วอ่า
ว่ามันสิบ่จับ
งวดที่แล้วเอาเอาสูตรบวกสิบสามเด้อพี่น้อง เอฟ ซี จำเอาไว้เผื่อเราจะได้มีลีกดีลีกเด่นอ่ะสามเก้าห้า
สามเก้าห้า
เอาไทยบนมาตั้ง
ครับ
สูตรบวกสิบสามคงที่ หนึ่งสาม สามบวกห้าเป็นแปดหนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์มาหนึ่งตัว ออก
เลขออก
หกศูนย์สามแม่
สาม
นะ
เออโอ้ง่ายๆตัวนี้อาจารย์
ง่ายๆย้อนหลังได้
อ่า
ต้นเศรษฐีไม่หวง
อ่า
มหาต้นนี่ของจริง
ของแท้ของ
อ่า
เห็นบอเห็นเหล้าแตกสี่ตัวสองงวด
ค่ะ
โอ
เหรอ
เห็นค่ะเห็น
้ยคักกันเนาะ
งวดก้อนกับเก้าสามแปดเห็นบอ
ครับผม
นั่นเนี่ยว่าอันตั้งวันตั้งบอกโอ้ยเก้าสามแปดถึงว่าอาจารย์ได้เท่าไหร่ไม่ถามยัดจับยัดใส่กระสอบมาหล่นๆเลยฮะ
แม่น
เออ
มางวดนี้บ้านนี่เอา งวดนี้ออกยังล่ะโอ้หกศูนย์สามเด้อบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อเห็นเลยเด้อนี่เรื่องเบอร์บ่ผิดเด้องวดนี้อย่าว่าอาจารย์อาจารย์ยังปั๊มปั๊มเบอเบออยู่
ค่ะ
หกศูนย์สามเจ็ด
ตั้งแต่ยังว่ากันบวกเลขผิดก็ผิดแล้วสูตรเนาะ
เช้า เช้า เช้ามาแล้วสบายเอาเอาเอาบาตรตะพายบา
เนี่ยหกศูนย์สามเอา เอาคงที่สิบสามบวกเดี๋ยวอาจารย์ที่จับให้เนาะเนาะสิบสามบวก
หมื่นสองหมื่น ทุกเช้า
เลยหนึ่งกับหก
คงที่
ลาวประตูชัยลาว
ได้หนึ่งกับหก
หกอาญาเลย
หนึ่งกับหกสองตัวนี้มาหนึ่งตัว
อาจารย์ก็บ่เรียน
อยู่อยู่เขา
เอา
หนึ่ง
ที่นี่
สะพายบาแล้วออกไป
หนึ่งกับหกมาใส่สี่กับแปดปู
หนึ่งกับหกอาจารย์เอามา
ใส่สี่กับแปด
ให้หนึ่งตัวให้หนึ่งตัว
เป็นอาทิตย์จะถูกหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นถูกอยู่เป็นอาทิตย์
ในสูตรอาจารย์เอามาให้หนึ่งตัว
ค่ะ
ครับ
สูตรบวกสามทุกคนรู้กันดี
ครับผม
สามบวกสามได้หก
ครับ
หกเจ็ดแปดแปดมาแล้วหกตัดทิ้ง หกตัดทิ้งอ้าวพอ
เหรียญหนึ่งบาทนี่
สูตรนี้เห็นมากเลยเด้สามบวกสามได้หก
ค่ะ ค่ะ
หกเจ็ดแปด
ค่ะ
คนไทยทั่วไทยทั่วโลกรู้กันดีสูตรบวกสามที่อาจารย์เอาลงกับพหัสมันว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
หกเจ็ดแปดมันมาตัวโยมน้ำมาน้ำกันตัดออกหกนะเลขประมูลอยู่
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมันเหลืออะไรเหลืออะไรเหลืออะไร
เหลือหนึ่งตัวเดียว
นั่นนะและยังมีหลักร้อยอีกนะ
อ๋อ สิบ่ได้สามตัวพุ่นบ่น้อมื้อนี้น้อ
หลักร้อยดูดีงวดนี้ สูตรทีเด็ดกลเม็ดของอาจารย์
แม่แม่ครัวสิบ่ได้สูตรสามตัวบ่เนาะบัดนี้
ฟัง สองตัวนี้มาหนึ่งตัวติดทั้งบนทั้งล่างหลักร้อยง่ายๆเจ็ดอาจารย์เนี่ย
เลขหน้า
ไม่มีในสูตรเพราะหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
มาร้อยก็ถือว่าไม่ไม่ชอบ นี่หลักร้อยอาจารย์
ห้า
เม็ดเดียว
ค่ะ
แล้วมันจะได้อะไรพี่น้องอยากได้แขนแขนแบบเล่าวะ
จับ ค่ะ จับจับสามตัวแล้วนะอาจารย์
เนี่ย สามตัวเล่นวะ
สองตัวแล้วก็สามตัวด้วย
เอาเอาสองตัว
ให้พี่น้องเท่าไหร่แขนแขนนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหลักสิบหลักหน่วยแบบไม่ต้องตดนี่หลักสิบได้พี่น้องนะ หลักสิบเนี่ย นี่หนึ่ง สอง สามสี่ เนี่ยหลักสิบเพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งนี่อยู่หลักไหน
สิบตัว
หลักสิบ
นาน
โอ้ย
ไม่ต้องกลับถ้ากลับไม่ใช่ต้นเศรษฐี
แน่
เออเอาเด้อ
ว่ามันสิบ่แตกสามตัวบ่เนาะ
อย่าพูด อย่าอย่าพูดดังไปเดี๋ยวปู่ศักดิ์
หนึ่ง สี่
สะดุ้ง
อ้าว
ปู่ศักดิ์ก็เลขไม่ต้องกลับเหมือนกัน
หนึ่ง
นอนมา
แปด จ้าจ้าวะ
หนึ่งสี่หนึ่งแปด
เอาบานี่ข้างบนได้ยังเมื่อกี้หามวะ
ค่ะ
เนาะเนาะพี่น้องเอ้ยงวดนี้แคนแคน ออต้นเศรษฐีจัดให้แบบลาวแคนแคน
ห้าหนึ่งสี่
อ่า
อ่า
ลาวก็แขนมาแล้วไทยต้องแขน
ลาวกับแขนมาแล้วสามงวดสี่โตพนะเล่า
ค่ะ
ยังแตกได้เนาะ
ป๊าด
ภาษาอิหยังไทยสามตัว
เว้ย จัง
ฟุกครับผมเนาะ
ก็จะไปถอนทุนรอกอยู่ใส่เต็มที่ห้าบาทก็พอสักดี
โอ้
โอ้ยเงือดไหล
ห้าหนึ่งสี่
บอกส่วนบอสักถอนอยู่นี่หกบาท
ห้าหนึ่งแปดครับผม
อืมเอานี่คืออาจารย์ไหมาเนาะแต่ชื่นชอบเป็นพิเศษเนาะพี่น้องเนาะถึงถึงจะออกยากก็จริงแต่ก็เป็นขวัญใจของอาจารย์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับ สี่แปด ห้าหนึ่งแปดครับผม
พออาจารย์เป็นพระน่ะอาจารย์เป็นพระชอบเลขแปด
ครับ
แล้ว
เอาเนี่ยครับผมเนาะ
ทำอะไรก็ได้เพราะอาจารย์ไปทั่วทิศทิศทั้งแปดนี่อาจารย์ไม่อดไม่อยากอุดมสมบูรณ์
ทำอะไรก็ได้ให้ติดแปดไว้
อ่าเนี่ย มันเข้าใจอะไรรู้ไหม
<laughs> นัตตี้นัตตี้
ที่ชอบหนึ่งแปดเพราะอะไรรู้ไหมเป็นพระไปทั่วทิศแปดทิศมีบาทใบเดียวบาทก็หนึ่งไงก็หนึ่งแปดไงไม่อดไม่อยาก แม่นว่าข่อยมีบาทใบเดียวข่อยเที่ยวทั่วไทยทั่วโลก
งวดงวดก้อนบาทจังเป็นศูนย์บอกงวดนี้เป็นเป็นหนึ่งบอก งวดนี้บาทเป็นหนึ่งงวดก้อนเป็นศูนย์
โอ้ เออ งวดนี้ว่าแม่นเอาศูนย์สี่เนี่ยแม่นบ่ล่ะศูนย์สี่
อ๋อมันก็บาทบาทมันก็ศูนย์อยู่แล้วศูนย์สาม
ศูนย์สี่บ่ บาท
บ่ไปไปตีศูนย์สี่
บ่ บ่อาจารย์เพิ่นเล่นศูนย์สี่งวดที่แล้วนั่น
อ่า
เอาบาทกับแปดเนาะแปดแปดก็ใส่ศูนย์บ่บาทเนี่ย
แล้วก็ถูกถูก
ค่ะ
ถูก
บาทนี่บาทมันแตกมันก็เป็นศูนย์สามตัว
ถูกศูนย์สามไปร้อยนึง
ค่ะ
บาทมันแตกเครื่อง
ไม่ใช่ไม่ถูก
อ่า
มันก็ศูนย์สาม
นะ ออกศูนย์สี่ออกศูนย์สามไม่ใช่ไม่ถูกนะเขาเล่นศูนย์สามศูนย์สี่
ค่ะ
ข่อยเล่นเจ็ดศูนย์สามก็พ่อใหญ่ศักดิ์ถามพ่อใหญ่ศักดิ์เป็นหยังข่อยสิบ่ถือก
เอ้าเพราะในสักอะไรอยู่คือกันเจ็ดศูนย์สาม
พ่อใหญ่ศักดิ์ก็อยู่เจ็ดศูนย์สามก็ใส่คือกันเราก็บ่ได้
ค่ะ ลอตเตอรี่บนใบหนึ่งหัวอายะ
อืม เอาเนี่ย
วันนี้ครับผมโอเคครับผมเนาะ
เอาไว้ปากกา
บนอย่างเดียว
โอ้ยได้ขีดสีเนี่ยแสดงว่าแสดงว่าตัวเน้นนี่เนี่ย
ที่ประมูลบนเหมือนเดียวครับผม
เอาเอาแบ่งคนละเครื่องกันแล้วกันน้ำเงินกับแดง แต่ตอนนักมวยยังมีสองฝั่งเนาะ <laughs>
<laughs>
มันสั่นละปากกาไรสีกันว่าเปิดว่าเปิ้นก็ว่าเป็นต้นเศรษฐี
แต่เขียนข้อสอนยังผิดเนาะ
ใครมั่นใจได้พี่น้องเด้องวดนี้มีเรื่องเบอร์งวดนี้มีเรื่องเบอร์คำนวณบ่ผิดดอก
อ่ะ ค่ะ
เอาเอาเดี๋ยวอาจารย์
ครับผม เอา
ให้ให้พอดให้พอดโลโก้พร้อมค่ะอาจารย์
ลง ซื้อก่อน เอารถหาหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ
หาหนึ่งแปดครับผมพี่น้อง
หาหนึ่งแปดเป็นแค่แนวทางนะ อย่าเสื้อผ้าไหลเชื่อพระเสียสะเสียใจ
<laughs>
<laughs> เอาไปพิจารณาเองเด้อ อาจารย์ก็เป็นแนวทางดีๆนำมาฝากพี่น้องอย่าเครียดพี่น้องอย่าเครียดขนาดเหล้าเขายังแตกซีโต ภาษาหยังไทย
เอา <laughs> เอานี่ครับผม
เอาลงโลโก้ให้ เอฟ ซี เพิ่นก่อน
ค่ะลงโลโก้
เอฟ ซี เพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นฮู้ว่าข่อยเพ้อเพ้อเปิ้นเปิ้น สบาย
ให้พรนั้นเอฟ
อืม
ซี เนี่ยล่ะ
อ่าขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเนาะ มารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลก
เอา
อ่า อาจารย์ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีลาภมีเงินแสนเงินล้านสุขผู้สุขคนเด้อเอารวยรวยรวย
ครับสาธุครับผมเนาะ
สาธุ
แคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะสวัสดีครับ